เมนูกาแฟวันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูอเมริกาโน่ลิ้นจี่กันค่ะ ความลิ้นจี่อันเนี้ยไม่ได้หวานเกินไปนะคะ คือจะเป็นอเมริกาโน่ที่แบบหอมลิ้นจี่อ่ะ เอ้ยดีอ่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเน่ก็จะมาพาทำเมนูกาแฟอร่อยๆกันนะคะ เมนูกาแฟวันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูอเมริกาโน่ลิ้นจี่กันค่ะสำหรับอเมริกาโน่ลิ้นจี่เนี่ยเราก็คือจะมีวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำนะคะแค่สามอย่างเองนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเน่จะมีไซรัปนะคะเน่ใช้เป็นไซรัปลิ้นจี่วันนี้เราใช้เป็นของดาวินชีค่ะ ก็จะมีตัวลิ้นจี่กระป๋องนะคะ ก็ใครจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ วันนี้เนี่ยใช้เป็นของมาลีนะคะ และเนี่ยก็จะมีตัวกาแฟค่ะ วันนี้เนี่ยเราใช้กาแฟเป็นอาราบิก้าคั่วกลางเข้มค่ะ ก็ถ้าใครชอบเข้มมากเข้มน้อยเลือกกาแฟของตัวเองได้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมาแชร์วันนี้เราจะมาแชร์แบบสองสูตร คือแก้วสิบหกออนซ์แล้วก็ยี่สิบสองออนซ์นะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มต้นทำกาแฟลิ้นจี่กันนะคะ สมมุติว่าร้านเราอะค่ะต้องการที่จะมีเมนูกาแฟลิ้นจี่อันนี้นะคะ เราก็จะต้องมาทำการแยกลิ้นจี่กระป๋องกันก่อนค่ะ นี่ก็จะจัดการเลยนะคะ เราก็จะมาแยกน้ำกับเนื้อก่อนเลย แยกเก็บแช่เย็นเอาไว้นะคะ อันนี้เราแยกให้เห็นชัดๆเลยค่ะ นี่ก็จะแยกน้ำก่อนเลยนะคะ เราก็น้ำเทลงไป อาจจะหากระป๋องกระปุกเหยือกอะไรนะคะ ที่แยกน้ำเอาไว้ เสร็จแล้วค่ะ เนื้อนี่ก็จะแยกเอาไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้พอเราแยกน้ำแยกเนื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่แก้วสิบหกออนซ์ก่อนนะคะสำหรับสูตรแก้วสิบหกออนซ์ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็คือจะใช้กาแฟเป็นด้ามชงน้ำไหลสองทางอย่างนี้นะคะ บาสเกตสองช็อตค่ะ ใส่กาแฟกันประมาณสัก สิบหกถึงยี่สิบ กรัมนะคะ นี่ก็จัดการใส่กาแฟเลย ดี สำหรับแก้วสิบหกออนซ์นะคะ เราต้องการน้ำกาแฟกันอยู่ที่สองออนซ์ค่ะอ่ะเราก็ได้น้ำกาแฟสองออนซ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำลิ้นจี่นะคะ เนี่ยจะใส่ตัวน้ำลิ้นจี่กระป๋องเนี่ยแหละค่ะ ที่เราเทมานะคะ ที่หนึ่งออนซ์ค่ะ เราก็เทเลยนะคะ หนึ่งออนซ์ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยจะมากดไซรัปลิ้นจี่นะคะ ไซรัปลิ้นจี่นะคะ เราจะใส่กันมาอยู่ที่ครึ่งออนซ์หรือ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ อันนี้เป็นหัวปั๊ม สิบมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใส่มาปั๊มครึ่งค่ะ กดเลยนะคะ หนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือ อันนี้เนี่ยเป็นไซรัปลิ้นจี่กับน้ำลิ้นจี่นะคะ ก็ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยยังไงก็ปรับเพิ่มรสกันเอาได้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยจะใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเราจะใส่มาที่สามออนซ์ค่ะ น้ำเปล่าสามออนซ์นะคะ เทลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะ เราก็คนให้เข้ากัน แล้วเราก็เติมน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ แล้วเราก็ top หน้าด้วยกาแฟสองออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งความเป็นอเมริกาโน่ลิ้นจี่ค่ะ กันด้วยผลลิ้นจี่ในกระป๋องนี่เองนะคะ ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เราอยากจะใส่กี่ลูกค่ะ ร้านเราใส่ไปเลยค่ะ สองลูกแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูอเมริกาโน่ลิ้นจี่นะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ทีนี้เราจะมาทำสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันบ้างนะคะ สำหรับสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ถ้าหากว่าใครใช้กาแฟเข้มๆ แล้วก็ต้องการที่จะใช้กาแฟแค่สองช็อตนะคะ เราก็คือดึงน้ำกาแฟลงมา สาม ออนซ์ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครใช้เป็นกาแฟ สามช็อต ก็ สามช็อต สาม ออนซ์เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวนี้จะใช้ สองช็อตพอนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ไล่น้ำทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ ด้ามชงกาแฟ เดี๋ยวนี้จะดึงน้ำกาแฟลงมาที่ สาม ออนซ์ค่ะ เวลาที่เราดึงน้ำกาแฟแบบนี้นะคะ เราจะดูที่ขอบน้ำกาแฟดำๆนะคะ ไม่ได้รวมครีมมานะคะ เอาเฉพาะตัวน้ำกาแฟดำๆนะคะ เอาที่ สาม ออนซ์ค่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ เราไม่ได้รวมครีมมานะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำกาแฟ สาม ออนซ์เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาผสมเลยค่ะ เราก็จะใช้น้ำลิ้นจี่กระป๋องเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวนี้จะใส่มาที่ หนึ่ง ออนซ์ครึ่งค่ะ หนึ่ง ออนซ์ครึ่งนะคะ ก็คือเต็มแก้วนี้เลยค่ะ นี่ก็ใส่มาเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยเนี่ย ก็เพิ่มรสเอาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่จะมาใส่ตัวไซรัปลิ้นจี่ดาวินชีค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ก็กดเลยนะคะ สองปั๊มนี้เต็มๆค่ะ สองปั๊ม ตัวไซรัปดาวินชีเนี่ยเน่ใช้มาเพื่อเพิ่มความหอมของลิ้นจี่ให้ให้มีความรู้สึกว่าแบบพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใส่น้ำเปล่าค่ะ ลงมาที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ นี่ก็เทน้ำเปล่าลงมาเลยค่ะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นี่นะคะ ก็เทลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็เติมน้ำแข็งได้เลย แล้วเราก็ตามด้วยกาแฟสามออนซ์นะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็ตกแต่งด้วยผลลิ้นจี่ค่ะ เหมือนเดิมเลยอ่า เดี๋ยวแก้วนี้เนี่ยจะใส่สักสามลูกแล้วกัน แก้วใหญ่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับอเมริกาโน่ลิ้นจี่ค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติของอเมริกาโน่ลิ้นจี่ สองแก้วเนี้ยเป็นยังไง มาชิมกัน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่แก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตชิมน้ำลิ้นจี่ให้ดูก่อนค่ะ จะบอกว่า คือเป็นลิ้นจี่น้ำลิ้นจี่ที่แบบหวานกำลังดีนะอันนี้ค่ะก็จะมีความหอมลิ้นจี่เพราะว่าเนี่ยอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่เน่ใช้ไซรัปลิ้นจี่เข้ามาช่วยเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องของ flavor ของลิ้นจี่นะคะก็ได้ความแบบเป็นน้ำลิ้นจี่จริงๆเลยอะ หวานกำลังดีนะเนี่ย แล้วเราก็ใส่กาแฟลงไปผสมค่ะจริงๆแค่เป็นน้ำลิ้นจี่แบบนี้ก็อร่อยแล้ว อเมริกาโน่ลิ้นจี่ อืม ถือว่า คือหนึ่งความลิ้นจี่อันเนี้ยไม่ได้หวานเกินไปนะคะเน่ว่าสูตรนี้ก็คือกำลังดีเลยแต่ว่าหลายๆคนอาจจะบอกอยากได้หวานกว่านี้ถ้าอยากได้หวานกว่านี้ก็เพิ่มน้ำลิ้นจี่ลงไปได้เลยนะคะแต่เน่ว่าเนี้ยคือกำลังดื่มสบายๆค่ะมีความหอมกาแฟมีความ flavor น้ำลิ้นจี่เข้าไปค่ะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าดื่มใช่ไหมก็มีความแบบว่าตักตัวลิ้นจี่นะคะนี่ขึ้นมาเคี้ยวได้ด้วยนะคะ เราเคี้ยวเลยแล้วกัน อืม ได้เคี้ยวลิ้นจี่ที่มีความแบบ มีความแบบหอมกาแฟเข้าไปด้วยอย่างนี้นะคะอืมสุดยอดเลยอ่ะดีอ่ะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแก้วยี่สิบสองออนซ์กันบ้างว่าน้ำลิ้นจี่ของเราหวานมากหวานน้อยยังไง อืม ชอบอ่ะ คือ อร่อยอ่ะหอมลิ้นจี่นะคะ แล้วก็แบบดื่มง่ายเลย อ่ะเดี๋ยวเราคนเป็นกาแฟกันค่ะ อืมคือจะเป็นอเมริกาโน่ที่แบบไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะเป็นอเมริกาโน่ที่แบบหอมลิ้นจี่อ่ะเอ้ยดีอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมีเนื้อลิ้นจี่ให้เคี้ยวด้วยนะคะไปลองทำกันดูค่ะเผื่อจะได้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะทำทานที่บ้านก็ได้จะได้แบบมีมีกาแฟเมนูกาแฟแบบอร่อยๆแปลกๆนะคะหรือว่าทำขายก็ได้ค่ะเพราะว่าเราก็มีไซรัปอยู่ที่ร้านอยู่แล้วใช่ไหมคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะจะเป็นดาวินชีเซนยอริต้าหรืออะไรก็ได้แล้วก็เราก็มีลิ้นจี่กระป๋องก็ซื้อมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเราก็มารังสรรค์เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยลองทำกันดูนะคะทำแล้วชิมแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยค่ะหรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรแนะนำติชมยังไงได้หมดนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะถ้าชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้กับเมนูอเมริกาโน่ลิ้นจี่ค่ะอยากให้ลองเลยนะคะอร่อยหอมกาแฟแล้วก็หวานหอมลิ้นจี่มากๆเลยค่ะไปลองทำกันดูค่ะเผื่อจะได้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ร้านกาแฟเราต้องรอดค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ